แซ่บๆ ครับพี่น้องครับ แซ่บๆ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้สิพาทุกท่านนี่มากินแกงเห็ดเผาะเด้อครับเด้อ โอ้ย เป็นตาแซ่บหลายครับพี่น้องครับ เบิ่งเด้อครับ โอ้ พี่น้องครับ แกงเห็ดเผาะถ้วยหนึ่งเต็มๆ ล้นๆ เลยครับพี่น้องครับ อยากบอกว่าของมักของแซ่บครับพี่น้องครับ แกงเองเด้อครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิมาซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ เดี๋ยวสิมาซิมให้ทุกท่านเบิ่งว่าแกงเห็ดเผาะนี่แกงเองนี่มีแต่เห็ดเผาะล้วนๆ เลยนี่ รสชาตินี่สิเป็นจั่งใดเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮามาซิมกันนะครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ บาดนี้ผมก็สิมาซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ เอ้า นี่แหละครับพี่น้องครับ โอ้โห เห็ดเผาะครับพี่น้องครับ ของแซ่บครับ เอาลองมันก่อน เบิ่งพี่น้อง โอ้โห จังซี่เลยพี่น้องเอ้ยครับ แกงเองนี่แซ่บคักพี่น้อง มันกรุบกรุบกรุบเลยครับพี่น้องครับ เห็ดเผาะหนังครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาครับใกล้ๆ เนี่ย เห็ดเผาะหนังพี่น้อง ฟินมาก เอาละครับพี่น้องครับ ผมจะขอตัวกินแบบอร่อยๆ เด้อครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ